ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีความประสงค์อยากจะคุยเรื่องสร้างจิตสำนึกตั้งแต่วัย เด็กๆหรือเยาว์วัย เนื่องด้วย ภาพและก็สิ่งที่เป็นจริงในปัจจุบันตัวผู้พูดเองก็ได้มี ทายาทก็คือหลาน ก็ทำให้สำนึกถึงสร้างกำลังใจสร้างจิตสำนึก ตั้งแต่เยาว์วัย ก็สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ การที่เราปลูกฝังจิตสำนึกนั้นเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องชีวิตกัน ชีวิตคนที่ได้เกิดมา สำหรับตัวผู้พูดเองมีความเชื่อเรื่อง มีบุญและวาสนาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และเป็นพุทธบริษัทสี่ซึ่งสามารถสั่งสมและมีการเติมไปด้วย บุญและบารมี ประกอบไปด้วยสิ่งที่กระทำทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจนะครับ ถ้าจะสร้างบุญบารมีเนี่ยต้องสร้างทั้งทางกายก็ประกอบไปด้วยการเคลื่อนไหวทางกาย แล้วก็ทางวาจาก็คือการนำคำพูด ก่อนจะพูดก็ต้องมีการยั้งคิด มีการควบคุมคำพูดให้ก่อประโยชน์ เป็นฝ่ายกุศลนะครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเรื่องของการสำรวมระวัง หลักๆเนี่ยก็ต้องฝังจิตฝังใจนะครับให้ รู้จักสิ่งที่เป็นบาปบุญคุณโทษ ทำไมต้องอ้างเหตุบาปบุญคุณโทษ เนื่องด้วยในพระรัตนตรัยนะครับ มีคำสอนให้เราละอายต่อบาปกัน เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังนะครับโดยเอาเรานั้น เป็นรูปเป็นภาพ และเป็นเสียง ให้ทายาทพุทธบริษัทสี่เยาว์วัย ได้มีโอกาสน้อมดูพฤติกรรมของตัวเราในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่ในบ้านในเรือนนะครับการใช้ชีวิตประจำวัน ของพวกเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้อ่อนน้อมทักทายสัมมาคารวะกัน ระหว่างสามีภรรยา ระหว่างคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ที่บ้านพัก นะแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยไม่เหมือนเดิมก็คือบ้านพักก็จะมี กันเฉพาะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกนั่นเองนะครับ จะน้อยน้อยมากๆที่จะ ผ่านไปถึงปู่ย่าตายายจะได้มีโอกาสมาร่วม บ้านหลังเดียวกันนะไม่เหมือนอดีตซึ่งเราเคย ใช้ชีวิตกันมานะครับ แต่ถึงโลกจะเปลี่ยนไปนะแต่เราเองเราก็พยายาม เสริมสร้างให้เยาวชนนั้น เรียนรู้เรื่องสิ่งที่เป็นจริง ให้มีการเรียนรู้ว่าทำไมบุคคลที่มีความสมบูรณ์ ทั้งภายนอกภายในทั้งสังคมรอบข้าง ประกอบไปด้วยความเจริญยิ่งขึ้นนี่แหละครับ ก็คือเรื่องการไม่ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูด ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดนะครับ ก็มีการยับยั้งชั่งใจมีการควบคุมตัวเอง นี่แหละครับสิ่งที่เป็นเสน่ห์เป็นคุณอันประเสริฐทำให้ เด็กเยาวชนนั้นมีการยับยั้งมีการควบคุมพฤติกรรม นะได้นะถ้าใครสามารถสั่งสมไว้แต่เยาว์วัย ก็จะสามารถใช้ชีวิตท่ามกลางแล้วก็บั้นปลาย ไม่เหือดแห้งจากสังคม จากหมู่มนุษย์จากการที่ได้เติมบุญให้ตัวเอง และเติมบารมีให้ตัวเองนะครับ ประกอบไปด้วยทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ เราสามารถกระทำได้และก็สร้างได้นะครับ ไม่ใช่หมายถึงต้องใช้วัตถุเป็นตัวสร้างแต่เราจะใช้ ร่างกายใช้วาจาใช้จิตสำนึก ในการที่จะแสดงโต้ตอบกันระหว่างในบ้านในเรือน ในสังคมที่เกี่ยวข้องกัน นะการที่เรา ต้องมีการฝากฝังให้ เด็กๆนั้นอ่อนน้อมสัมมาคารวะ เพราะอย่าลืมถ้าทุกคนที่เราได้พบผ่าน กันมาตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน เราก็เห็นชีวิตนั้นไม่เที่ยงนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังว่าตำนานประวัติศาสตร์ ซึ่งเราเองก็อยู่ในเครือข่ายตระกูลชนบท ซึ่งกว้างขวางแล้วก็เป็นที่รู้จักมากคุ้น กันนะกว้างขวางทีเดียวเนี่ยนะครับ แต่ถึงปัจจุบันเราก็จะเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมความไม่เท่าเทียม กันเหมือนกันนะครับ เพราะเราจะดูสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดเนี่ยนะครับ ความไม่เที่ยงก็หมายถึงบุคคลซึ่งใช้ชีวิต ถึงยุคหนึ่งยุคใดเนี่ยก็มีความเจริญทั้งวัตถุทั้งเกียรติภูมิ ทั้งชื่อเสียง พอถึงจุดหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปก็ถึงเสื่อมถอยลงไป ก็ไปบุคคลอื่นเนี่ยรุ่นหลังรุ่นเปลี่ยนแปลงก็มีสลับสับเปลี่ยนกัน รุ่นนี้ตกตามรุ่นนั้นขึ้นมาอย่างนี้แหละครับก็เปลี่ยนไปตาม วาระของบุญและวาสนาของแต่ละบุคคล นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราได้เห็น กันแล้วเราก็จะเป็นเครื่องหมายการตักเตือน พวกเราพุทธบริษัทสี่นะครับ ว่าเรานั้นถึงแม้ว่าวัตถุภายนอก จะสลับสับเปลี่ยนกันไปในการทำหน้าที่ ก็ตามนะครับ แต่เรานั้นจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี จะทำให้เรานั้น สั่งสมไปด้วยหนทางแห่งความเจริญ แน่นอนนะครับ ถึงจะได้เห็นเนี่ยจริงๆแล้ว ก็น่าสลดใจ กับวงศาคณาญาติผู้พูดเองนะครับ จะเห็นความแห้งแล้งความว้าเหวเดียวดาย นะจากปัจจุบันที่เราได้ดูขณะที่ผู้พูดเองสูงวัยนะครับ ก็ถือว่าแตกสลายมากนะครับ กระจัดกระจายนะล่มสลายก็มีเจริญงอกงามก็มี ทำให้เราได้ดูว่า ท้องถิ่นนะแต่แถวราชโดแถวผักไห่เนี่ยเราจะเห็นว่า สมัยอดีตนั้นก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ปัจจุบันก็มีอยู่แต่ว่า ก็ปลีกย่อยกันไปนะไม่ได้เหมือนสมัยอดีต ยุคเก่าๆเป็น 50-60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังได้เห็นกันบ้าง แต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นตำนานนะครับ แต่ปัจจุบัน ก็เหลือแต่โครงสร้าง ที่บ้านเรือนต่างๆที่เราได้เห็นได้เคยพักอาศัย ก็ได้เห็นกันนะครับว่าก็เสื่อมโทรมไปซึ่งจริงๆแล้ว การสืบทอดก็ไม่สามารถจะดูแล ให้สวยสดงดงามเหมือนตำนานอดีต ซึ่งสมัยก่อนนั้นผู้พูดยังพอจำได้นะครับ ตามเทศกาลต่างๆก็มีสังคม แวะเยี่ยมเยียนแวะเข้าไป พบปะกล่าวหากันนะกล่าว เยี่ยมเยียนเป็นที่เคารพนับถือนะครับ ปัจจุบันกระจายนะฮะกระจายไปแตก เผ่าพันธุ์กันไปมากมาย เหล่านี้ทำให้เห็นนะฮะการที่เรา สร้างจิตสำนึกเนี่ยสำคัญ ถ้าวงใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีแตกกลุ่มแตก วงไปแต่ถ้าหากว่าเราเหลือเล็กน้อยเฉพาะภายในครอบครัว เราก็จะสามารถพูดจากันและก็ปลูกฝังกันนะครับ ให้มีความรักความสามัคคี การจะพูดก็ขอให้ยั้งคิดว่าชีวิตไม่เที่ยง นะครับเราจะทำความดีกันนะครับ ทำให้เกิดคุณงามความดีสั่งสมไว้ ตั้งแต่ปัจจุบันเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าเราเรียนรู้ ปัจจุบันการของเรานะครับ ในการสั่งสมคุณงามความดี เราจะเห็นได้เหมือนกันนะครับว่า เราอดทนต่อสู้ในเรื่องการควบคุมกายวาจาใจ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็จะเห็นความเจริญขึ้นเหมือนกันนะครับ ความเปลี่ยนแปลงความเจริญขึ้นสังคมต่างๆ ให้ความยอมรับนับถือ อันนี้เป็นเรื่องที่เราได้แอบสังเกตดูว่าอะไรก็ตามถ้าสังคม หมู่คณะพุทธบริษัทสีเนี่ยมีการควบคุมคำพูด มีสัจจะมีสัมมาคารวะ มีระเบียบวินัย ในการที่จะไม่จับจ้วงล่วงเกินนะครับ ก็ทำให้เกิดโอกาสที่เหมาะสมเปิดช่องทางให้ มีความเจริญก้าวหน้านะครับ ทั้งชีวิตครอบครัวแล้วก็ชีวิตสังคม เหล่านี้เราจะเห็นว่าไม่ได้จำกัดเพศจำกัดวัย จำกัดฐานะนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้ เราเห็นได้การที่เราเจริญนั้นหมายถึงความขยันความมีระเบียบ การที่มีสัมมาคารวะนะครับการที่ เขาเรียกเชื่อในบาปบุญคุณโทษ นะจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเราจะเห็นความไม่เหมือนกัน ตอนที่เราใช้ชีวิตสูงวัยดังกล่าวอย่างนี้ ก็มากมายนะฮะมีได้พบได้เจอเนี่ยหลาย ที่หลายทางด้วยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามเนี่ยการเกิดขึ้นของชีวิตโลก ก็ตั้งอยู่เนี่ยประมาณสักไม่กี่ช่วงก็เปลี่ยนแปลงเสื่อมถอยลงไปนะครับ ที่เขาคุยกันว่าขึ้น3เนี่ยแล้วก็จะลง นะแล้วก็ขึ้นไปใหม่ ก็น่าจะมีส่วนในเรื่องการ เผลอตัวของชีวิตมนุษย์นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่สมบูรณ์วัตถุปัจจัยสี่ภายนอก ก็ทำให้เกิดเผลอตัวไปในเรื่องการขยันการมีระเบียบ ความมุ่งมั่นต่างๆนะครับก็ทำให้เผลอเลอนะฮะสืบทอดไปด้วยทรัพย์สินภายนอก สืบทอดมาแล้วก็ใช้ไปอย่างไม่ได้มีการเติม เข้ามาใหม่นะครับพอรุ่น2ก็เสื่อมถอยลงรุ่น3ก็ ที่สุดของการเสื่อมถอย พอรุ่นที่4เนี่ยก็จะมีการเจริญขึ้นมาใหม่ เท่าที่ดูเนี่ยเราจะเห็นว่าระหว่างที่มีผู้เจริญขึ้น ก็จะมีผู้เสื่อมถอยลงไปนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับก็หมายถึง สิ่งที่เป็นไปเนี่ยขาดการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน นะจึงได้มีผล เกิดขึ้น ทำให้เป็นช่วงของชีวิตดังกล่าวก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราสังเกตดูเหมือนกัน ในวงไหนหรือ กลุ่มใดก็ตามซึ่งสามารถประคับประคอง ด้วยหลักเกณฑ์ของพุทธบริษัทสี่เนี่ยสร้างทั้งบุญสร้างทั้ง บารมีนะฮะประกอบไปด้วยกายวาจาใจ แล้วก็มีระเบียบวินัยนะฮะ สัมมาคารวะเนี่ยนะครับ พูดจาก็เป็นเรื่องที่มีสัจจะ เหล่านี้เราจะเห็นความเจริญขึ้นนะครับไม่ได้เสื่อมถอย ไปตามยุคนะถอยก็เรียกว่า ขึ้น3ลง3ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยนะก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด ผู้ใดที่ครองนะฮะครองกระทำเนี่ยหลักเกณฑ์เนี่ยก็จะมีเรื่องของการระมัดระวังกายวาจาใจ นะครับแล้วก็สำรวมไปสู่การนอบน้อม นะอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะครับ ไม่หลงลืมตัวว่าเรานั้น อยู่ในวาระฐานะอยู่ในหน้าที่อะไรนะครับ ก็จะทำให้เจริญไปเรื่อยๆนะไม่เสื่อมถอยนะครับถึงแม้ว่าสิ่งที่ความไม่เที่ยงจะเข้ามาในความเป็นจริงก็ตามนะครับ ความมั่นคงก็ยังครองอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้น การเสื่อมถอยขึ้นกับตัวการกระทำมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้มีโอกาสได้ตักเตือนตัวเราเองสอนลูกสอนหลาน สอนสังคมใกล้เคียงที่เราสามารถจะแลกเปลี่ยนและก็บอกกล่าว ซึ่งกันและกัน นะครับ เพราะฉะนั้น จากประสบการณ์ผู้พูดเอง ก็สูงวัยเนี่ยนะครับจะเห็นว่าได้แตะต้อง มาตั้งแต่ เยาว์วัยเนี่ยก็จะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน ก็มีคำ ดูหมิ่นดูแคลนก็มีมากมายนะครับ ชื่นชมก็มีมากมาย แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องตักเตือนตัวเรานะครับ จะไม่กระทำสิ่งที่จาบจ้วงล่วงเกินนะผู้หนึ่งผู้ใด นะครับแล้วก็ตักเตือนเช่นเดียวกัน เราจะให้กำลังใจทุกคนที่ใช้ชีวิต ต่อสู้ต่างๆนะครับ ไม่ให้เกิดการท้อถอย หรือห่อเหี่ยวกับชีวิตที่เป็นณปัจจุบัน เพราะสิ่งที่เรามีความตั้งใจแล้วก็การดูแล มวลมนุษย์สังคมต่างๆที่เรา ใช้ชีวิตผ่านมา สู่สูงวัย เราก็ให้ความสำคัญทั่วถึงกันไปนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกันนะความเปลี่ยนแปลงความมั่นคง เอาความเจริญนะครับ ก็จะสั่งสมไปด้วยบุญและบารมีนะฮะ บุญบารมีในกระแสธรรมเนี่ยไม่เหมือนกับกระแสโลก กระแสโลกต้องให้ มี เกียรติยศนะฮะมี เขาเรียกว่ามีสิ่งที่สังคมเขายอมรับในเรื่อง ทรัพย์ภายนอก นะครับแต่สำหรับนักพัฒนาใจเขาจะมองเรื่องความคล่องตัว กายวาจาใจแล้วก็เรื่องความสามัคคี เรื่องความอบอุ่นในการที่ใช้ชีวิต ร่วมกันนะครับ ให้ความรักความเมตตาต่อกันและกัน ก็สิ่งเหล่านี้ที่เราจำเป็นมากที่จะต้องนำมา ปุจฉากันมาบอกกล่าวลูกหลานนะครับ ความใกล้ชิดก็ดีหรือการที่เราตักเตือนกันแล้วก็ การควบคุมพฤติกรรมให้สัมมาคารวะ เป็นภารกิจอันงดงามนะครับ และสง่างามนะเราจะเห็นเหมือนกัน ในความรู้สึกลึกๆเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ย ก็จะตั้งอคติไว้ในใจนะครับ สำหรับผู้ที่ด้อยกว่าก็จะมองผู้ที่ มีความพร้อมมากกว่าเนี่ย เป็นอคติเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเขาทำไมสบายทำไมเราลำบาก ทำไมเรา ไม่สมบูรณ์เหมือนกับผู้หนึ่งผู้ใด ก็จึงเกิดอคติขึ้นนะครับ บางทีเป็นใช้วาจาจาบจ้วงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องยับยั้งและควบคุมพฤติกรรม ให้ดีนะครับว่าถ้าหากว่าเราไม่ควบคุมพฤติกรรม ก็จะทำให้เราสร้างบาปสร้างกรรมเพิ่มขึ้น เพราะเหตุว่าเรานั้นไปจาบจ้วงล่วงเกิน ไม่ใช่ความเป็นจริงนะไม่ใช่สิ่งที่เรา เกี่ยวข้องกันแล้วก็ เป็นมูลเหตุทำให้เสียหายใดๆเพราะฉะนั้น การจาบจ้วงล่วงเกินนั้นเป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกันถ้าเราใช้เอาความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นมากจึงต้องตักเตือนลูกหลานให้ หยุดในการที่จะพูดเพื่อจะเป็นโทษเป็นภัยเนี่ย หยุดให้เร็วนะครับหยุดให้ไว ก่อนที่จะมีการจับจ้วงหรือสำเร็จจากการพูดสำเร็จจากการกระทำ นะครับทำให้เกิดบาปกรรม เหล่านี้แหละครับที่ทำให้เกิดความผิดพลาด ทำให้ชีวิตนั้นตกต่ำลงได้เหมือนกัน นะครับ ทำให้ชีวิตตกต่ำเนี่ยก็เกิดสังคมรังเกียจ ทั้งที่ไม่ได้ลงท้ายลงมือนะแต่ว่าเกิดจากความได้ยินได้ฟัง ผู้ได้ยินได้ฟังเนี่ยก็จะประเมินผลเอาว่าบุคคลนั้น มีความรู้สึกอย่างไรกับคนโน้นคนนี้เขาก็จะเปรียบเทียบ ว่าเราก็คงจะโดนเหมือนกัน นะเขาจะประเมินผลอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เราได้ยินได้ฟังกันทั่วไปเนี่ยก็เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าวงนอกนะไม่ได้วงใน ก็จะพูดจากันคนที่3ที่4ไม่กล้าที่จะพูดกันตรงๆเนี่ยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องการสร้างบาปสร้างกรรมเหมือนกัน ก็จะเห็นความทุกขเวทนาต่างๆ ก็เข้าไปสะสมไว้ในใจ นี่เหล่านี้เราก็เห็นกันในภาวะปัจจุบันด้วย เห็นจากญาติพี่น้องเราก็เห็นกันนะครับ ในแวดวงเห็นบ้านก็เป็นบ้านร้างนะครับไม่มี คู่คนสังคมเนี่ยเข้าไปข้องแวะดูแล นี่แหละครับเป็นเรื่องที่เราน่าอนาจใจเหมือนกัน ใช่ไหมนั้นจึงได้บอกลูกบอกหลานเสมอว่าถ้าเรานั้นจะสร้างบุญกุศลได้ ให้เรามีความมั่นคงจริงๆเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรา ครอบครองวัตถุภายนอกไว้มาก แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิต ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความพอดีแล้วก็สามารถจะแบ่งปันด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดพอสมควร โดยไม่ทำร้ายตัวเราเองแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นการแบ่งปันหมายถึงความพอดี ในการที่เราจะมีสละได้ก็พอสมควรนะครับ ถ้าหากว่าเกินไปถึงการทำร้ายตัวเองอันนี้ผิดปกติสร้างบาปสร้างกรรมด้วย เพราะเราเบียดเบียนตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยการสำรวมทางกายทางวาจาทางใจ นั่นหมายถึงเราเป็นผู้ที่ฝึกฝนกระทำกรรมที่ดี ในพระรัตนตรัยเรียกว่าฝึกสติระลึกก่อนจะพูด ฝึกสติก่อนจะกระทำนะครับ ฝึกสติที่เราได้คิดรู้ทันความนึกคิดที่เรา คิดดีคิดร้ายคิดบวกคิดลบเนี่ยนะครับคิดแล้วสร้างสรรค์อะไรหรือเปล่า นี่แหละครับเป็นผลดีในการที่เราได้สั่งสม การกระทำของเรานะครับในการที่จะประคับประคองชีวิต ให้อยู่กับปัจจุบันการด้วยคุณงามความดี ให้คุณงามความดีเนี่ยเป็นบุญและก็เป็นบารมีนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเรานะฮะ เป็นพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายเนี่ย ต้อง ระลึกเสมอว่า ถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยเราก็ต้องปลูกฝังกัน นะครับ การใช้ชีวิต ก็ไม่ใช่ว่าต้องทำให้เหนือ มนุษย์ทั่วไปนะครับ แต่เราใช้ชีวิตของเราด้วยเหตุด้วยผลด้วยความพอดี นะครับแล้วสิ่งที่เราจะต้องป้อนเข้าไปเนี่ย ทางกายทางวาจาทางใจเราก็ต้องแสดงให้ เยาวชนลูกหลานได้ดูเหมือนกัน นะฮะมีแขกไปมาหาสู่เราก็ต้อนรับ ยิ้มแย้มแจ่มใส รับรอง ด้วยปัจจัยสี่นะอาหารบริโภค อันที่อยู่อาศัยนะแล้วก็ พอสมควรที่เราจะรับรองให้ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็แลกเปลี่ยนกันในเรื่องกำลังใจ คิดดีแล้วกันทำดีคิดดีปรารถนาดี แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วก็ทำร้ายผู้อื่น นะให้แสงสว่างให้ช่องทาง ให้แนวทางของชีวิตนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่า ผู้พูดเองได้ผ่านเรื่องราวของสังคม ต่างๆมามากมายก็ได้เห็นนะครับ ทั้งใกล้ชิดก็ดีทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ดีเนี่ยก็มีโอกาสได้มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็สืบทอดลูกหลานให้ได้ยินได้ฟังนะครับ ว่าการที่เราจะได้รับความสำเร็จนั้น ไม่ใช่หมายถึงเรามีเหตุปัจจัยสี่มากมาย แล้วก็จนกระทั่ง ขาดจิตใจที่ มีศีลธรรมนะครับเพราะฉะนั้น ความสำเร็จนั้นจะต้องประกอบไปด้วยจิตใจนำหน้านะครับ มีเมตตามีความกตัญญูมีสิ่งที่เสียสละ มีการพัฒนาใจนะครับมีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันเหล่านี้ นะครับจะเห็นว่าถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยชีวิตจะผาสุกแน่นอน ไม่เดียวดายไม่อ้างว้าง นะจะปลอดภัยด้วยเพราะนั้น อะไรก็ตามถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในหนทางแห่งคุณงามความดีแล้วก็ยับยั้งอะไรที่ ส่อให้เกิดการ เขาเรียกเสียหายประมาทพลาดพลั้ง เรื่องผิดต่อกฎหมายผิดต่อศีลธรรม เราก็ควบคุมพฤติกรรมเรานะครับ ยับยั้งไว้ควบคุมไว้ปรึกษาหารือผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ นะหรืออะไรเหล่านี้ เป็นเครื่องสกัดกั้นไม่ให้ เราเผลอตัวเข้าไปลึกแล้วก็ทำให้การพัฒนาชีวิตขาดตกบกพร่องไปนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยก็เหมือนกับการเรียนรู้การส่งไม้ ต่างๆสืบทอดลูกหลานนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า โลกนี้ที่ผิดพลาดกันมากๆเนื่องจากมีวัตถุ และก็พยายามใช้วัตถุเป็นตัวแข่งขันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรายึดหลักศีลธรรมเนี่ยอย่างไรก็แข็งแกร่งนะครับ มีน้อยก็บริหารแบบน้อยๆนะครับ นะเรามีอาหารมีที่อยู่อาศัยแล้วก็พัฒนาช้าๆนั่นแหละครับ ไม่ต้องไปรีบเร่งมาก ทำช้าๆไปมีความสุขด้วย แต่หากว่าเราทะยานแข่งขันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมีความทุกข์บีบคั้น เพราะเราคาดหวังนะครับ และก็สิ่งที่ต้องใช้ชีวิตนั้นจะต้องคิดเสมอว่า ร่างกายเราเมื่อยังแข็งแรงอยู่นั้น เราก็จะทำภารกิจทางร่างกายนั้นตลอดชีวิตนะครับ ภารกิจที่ต้องทำเพิ่มทางใจก็ต้องมาเรียนรู้เรื่อง พระธรรมคำสอนกันในเรื่อง ศีลสมาธิปัญญา แต่ที่เราจะต้องกระทำอยู่เสมอก็เรื่องทาน นะภายนอก แล้วก็ทานภายในนะ มันต้องควบคู่กันทั้งสิ่งที่เป็นภายนอกแล้วก็ภายในนะ เพราะฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายเนี่ยที่ดำเนินชีวิตกันมา เนี่ยเราต้องมีการ น้อมสู่ลูกสู่หลานของเราด้วยนะครับลูกน้องบริวารก็ดีแล้วก็ปลูกฝัง แต่ผู้นำเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องแสดง ด้วยความ จริงใจเหมือนกันนะครับ ความรักไม่ใช่หมายถึงการตามใจ นะครับก็พอสมควรแก่เวลานะฮะก็ขอให้กำลังใจนะลูกหลานนั้น จงเจริญด้วยศีลธรรมนะครับ อย่าวัตถุไปนำหน้านะขอให้เราสำรวมคำพูด ก่อนที่จะพูดก็ระลึกว่าไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่นนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรก็ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นการคิดก็ให้รู้ทันความคิดที่คิด ว่าเป็นกุศลหรืออกุศลแล้วก็สร้างสรรค์หรือไม่นะครับ ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ